สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กันที่หน้าร้านสาขาที่หนึ่งนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้จะพาชมบรรยากาศการทำงานกันหน่อยนะ เพราะว่าอันนี้ก็ที่เห็นอยู่นะคะกำลังจะเตรียมนำส่งคุณลูกค้าที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เป็นงานชุดประตูเลื่อนไม้สักทองที่ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยหรูหรามาก เป็นดีไซน์ระแนงนะที่ลูกค้าเห็นอยู่ ก็เราเอานำออกมาหน้าร้านตรงนี้นะคะ เพื่อทำการรีวิวก่อน แล้วก็จะนำจัดส่งคุณลูกค้านะคะ เป็นประตูเลื่อนที่เป็นขนาดมาตรฐานที่ทางร้านผลิตไว้ ดีไซน์ก็เป็นลวดลายระแนงที่ขายดีมากๆในตอนนี้นะคะ เสริมความหรูหราด้วยกระจกนิรภัยที่เห็นเลยด้านข้างนะ แล้วก็เป็นช่องแสงข้างบนที่เป็นกระจกนิรภัยตกแต่งรับกันดีมากๆเลย ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับมือจับนะคะที่เป็นไม้สัก แล้วก็อุปกรณ์ครบในชุดเลยนะเป็นสีไม้สักห้าดาวชนิดเงานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าชุดสวยขนาดนี้นะคะ การใช้งานจะเป็นแบบไหนเนาะ การใช้งานก็ง่ายๆเลย เป็นบานเลื่อนนะคะ ล็อกกลอนไว้อยู่นะ อันนี้เป็นกลอนล็อกเฮงเฟเล่นี้นะคะ สบายมากๆเลย มาดูข้างในชุดงานบานประตูเดี่ยวนะคะ ที่จะนำไปส่งคุณลูกค้าพร้อมกันนะ นี่เลยนะคะ นี่ก็เป็นงานชุดประตูบานเดี่ยวนะคะ ที่คุณลูกค้าซื้อเพิ่ม แล้วก็ชุดงานวงกบที่เป็นไม้สักทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีตัวบานเดี่ยวอีกเช่นกันนี่นะคะ แล้วก็พร้อมชุดวงกบ นี่
บานเดี่ยวโมเตอร์ซี่บวกด้วยสองบาน
บานเดี่ยวนี่นะคะ คุณลูกค้าก็จะนำไปติดตั้งที่หน้างานคุณลูกค้าเองนะ ทางร้านไม่ได้ติดตั้งให้นะคะ ชุดนี้เป็นงานประตูกระจกนิรภัย สีดำสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวส่งมอบลูกค้านะคะ ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะทีมงานของเราก็กำลังเช็คอุปกรณ์ที่คุณลูกค้านะคะได้ซื้อกับทางร้านเนาะ ก็มีทั้งมือจับบานพับต่างๆที่ซื้อแยกนะ แล้วก็ก่อนออกจากร้านนะคะ ก็จะเช็คว่างานครบทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชื่นชอบในดีไซน์ชุดประตูแบบนี้ เป็นประตูไม้สักทองนะคะ ก็สอบถามเข้ามาทางร้านได้ทุกช่องทางเลยนะ ก็ยินดีให้คำแนะนำปรึกษานะคะ ด้านงานไม้นะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มารีวิวชุดสวยๆเพียงเท่านี้ก่อน ขอตัวไปส่งคุณลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ